มาดูฉากแปลงร่างของตัวละคร Flora จาก Winx Club เวอร์ชันใหม่กันดีกว่าค่ะ อ่าอยู่ในดอกไม้สื่อชัดเจนเลยว่าเป็น fairy แห่งอะไร ใครว่าเอวไม่ S คะเวอร์ชันนี้ เอว S อยู่นะ เออ มาหมดเลยธัญพืชต่างๆ เถาวัลย์ดอกไม้ ประกายลมต่างๆ เออ เลิศเลิศเลิศ เมน Flora จะต้องรู้สึกประทับใจมากแน่ ๆ เลย เพราะรู้สึกว่าสวยอะ Flora นี่คือตัวละครที่แบบสวยมากทั้งในร่างปกติ แล้วก็ร่างนางฟ้า fairy นะ คือร่างปกตินี่จะดูมีความแบบสวยเท่ในเวลาเดียวกันอ่ะถึงแม้จะใส่แบบเดรส แต่ก็มีเสื้อโค้ทคลุมอีกทีเนาะให้มันดูแบบเอ้ยดูเท่ดูไม่ได้หวานเกินไป ส่วนทรงผมนะคะ เธอก็จะเหมือนเวอร์ชันที่แล้วเลยเนาะที่จะมีไฮไลท์สีขาวๆนิดนึงด้วย ร่างนางฟ้า fairy นี่จะมีความเปรียวซามากๆเลย จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มี detail ความเป็นดอกม่งดอกไม้ด้วยเออดูหวาน แล้วก็มีการเปียผมนะคะนี่ มีความหยิบเอาวัตถุดิบจากเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นจริงๆ เมน Flora พอใจกันไหมคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน และพบกัน Winx Club เวอร์ชัน reboot ทาง Netflix ฤดูใบไม้ร่วงนี้